ดาวสุดท้ายสู่ rank คอนเฮ้ยกินไง
ขอต้อนรับกินไง
เชียร์กินไง สบายดาวนี้กูสบายขอ
ชง
เอ้ย mega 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 mega
Surprise!
สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม และตอนนี้ดาวสุดท้ายสู่ rank คอนโทษทีนะ Commander Diamond ทั้งหลาย ผมขออนุญาตล่วงหน้าไปก่อนนะครับขึ้นคอนด้วยบอนนี่ดาบสายฟ้าหน่อย จริงๆเนี่ยผมได้มีการทำโพลถามแล้วนะครับ ผมได้มีการทำโพลถามในเพจแล้วนะซึ่งคำตอบก็เรียกว่าค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ แต่ละตัวสภาพมึงแนะนำมาได้ยังไงก่อนอ่ะไหนทุกคนคิดว่าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรตำแหน่งไหนเชลเวทป่าออกของลงครับ เอามึงเอาครบเลยเหรอรู้ไหมลูกเพจให้กูเอาตัวอะไร ไอ้มังกรแก่ ไอ้มังกรแก่ มังกรที่ไม่มีใครจดจำ หัวใจร้าวอ้าคือใครวะ เฮ้ยพี่วีไหมเนี่ยเฮ้ยมันไอดีพี่วีไหมหรอสบายดาวนี้กูสบาย
ไหมครับ
ครับพี่
เล่นด้วยดิมึงจะขึ้นคอนแล้วไหมเหรอจะขึ้นคอนแล้วใช่ไหม
มาดิพี่มาดิมาดิ ใช่ใช่
นี่กูกำลังลงแรงกันอยู่พอดีเลย
งั้นพี่แบกไหวปะตาเดียวแต่ผมต้องเล่นเพต้านะคอนเทนต์อะ
โอ้โหเบต้าเลยเหรอตัวมันแบบ
เพต้าป่าเองพี่สบายอยู่แล้วปะ
เบต้าป่าเลยเหรอเตะแม่งออกดีปะวะ
เออ เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็น
ไม่คือไอดีเนี้ยแบบไอดีงานไง
ไอ้นี่เอ้ยอ๋อนี่คือกำลังรับปั๊มแรงให้คนอื่นอยู่
เออรับปั๊มแรงอยู่
ขออนุญาต
เฮ้ยใจร้าวมึงดูตี้เราก่อนตี้เรามีใครอีกคนขอ
โอ้โหนี่ก็สุด
เฮ้ยกินไง
ต้อนรับกินไง
เชียร์กินไง
เอ้ยแย่ผมกลับมาเล่นแบบขำๆนี่ผมเอาจริงแล้วสินะ
เฮ้ยเชียร์กิจพี่ขอกิจซีซั่นนี้พี่ขอไปซูพีมกิจให้พาพี่ไปนะโอเคปะ
นี่มันดาวคอนของพี่ไม้เลยนี่ เฮ้ยสบายมากพี่ถ้ามีเวลาเลยทุกวัน
เอางี้ดีกว่านะทุกคนคือถ้าพี่วีมาคนเดียวผมก็คิดว่าผมคงโดนแต่นี่มีกิจงายกิจงายไม่เคยทำผมพูดแค่นี้เป็นน้องรัก
ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ
กูก็ไม่เคยแกล้งมึงด้วยกูแบบเพื่อนที่ดี
ไม่ทำอะไรทำอะไรของมึงทำอะไรของ
ไม่รู้คือลูกเพจเขาพิมพ์ไงพี่ว่าระวังระวังพี่วีนะระวังพี่วี
พูดอะไร โอ้บ้าป่ะพวกกูไอดีงานนี่เสียเวลาด้วยแพ้ทีเฮียแต่ไม่เสียเวลา
กิจงายมาเชื่อมั่นดิทุกคนกิจงายน้องผม
เตะตาป่าถ้าแพ้มึงก็โทษตัวเองซะจริงเราอวยแบบช่วยมันฟาร์มก่อนไอ้เป็ด
มาเลยมาเลย
เกมเร็วเกมเร็วเอาแบบกดยับยับ
ภาพคุ้นๆไอ้เหี้ย
ไม่มีโยนไม่มีโยนไม่มีโยนเชื่อใจกู
ไม่โยนนะไม่โยนนะสัญญานะ
เล่นเอาวอร์มพี่แต่ว่าเล่นเอาจริงอะตั้งใจเล่น
ใช้เกียรติสตรีมเมอร์ทุกคน
ดีมากสวยใครเกลียร์ลบเพื่อนออกจากเฟซ
ยังมีคนเล่นอีกเหรอวะแอปนั้นอะ
<laughs>
นี่เดี๋ยวหาว่าโยนครับดูผมจะกด
ลิตเติ้ลพาโทเจนชิปโต้
มึงดูพวกกูแบบเลือกฮีโร่มาโคตรชนะทางเลยนะเนี่ย
จริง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 
แต่มีกิจอาจจะแพ้ตัวเดียวแต่ว่าคนอยู่หลังจอคือกิจอะนะโทษทีใช่ปะ
ใช่
ใช่เลย easy
ตัวจะแพ้แต่กิจไม่แพ้
จบบนโอเคครับเฮ้ยเชี่ยเป็นการกรอกข้อมูล
ก็บอกแล้ววันนี้เขามาจริงจังเขาจริงจังกันบอกเลยดาวเดียวมึงได้ง่ายๆอ่ะ
ไม่มีแกล้งกูจริงใช่ไหมใช่ไหม
ไม่มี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 อ่ะเดี๋ยวเล่นเอาเล่นแบบ
ไม่มี นี่ข้อมูลฟิกเกอร์ข้อมูลฟิกเกอร์
เชียโดข้อมูลฟิกเกอร์
เล่นแบบจริงจังเลยนะ
ตั้งใจเล่น
ด้วยใช้เกียรติสตรีมเมอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
คือมาตอนไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์กูไม่ได้ตั้งใจจริงกูไม่ได้ตั้งใจ
ไอวี รีบหรอหางโผล่เร็วไปนะ
แค่ตัวแรกพี่แค่ตัวแรกเดี๋ยวไปเคลียร์
อันนี้หางโผล่เร็วเกิน
ไอ้เหี้ยสี่ตัวสี่ตัวจริงไหมพี่ขอสาบานเลย
กูไม่ตีกู
ไอ้เหี้ยหางโผล่เร็วเกิน ยังไม่ทำอะไรเหี้ยแตกคนแรกเลย
ไม้รอเลยรอเลย
เอา
ได้บนได้บนได้บนได้เราไปจับ
ไอ้เดียว ไอ้กลัวมันตายแล้วมันไอ้ไม้
ครับพี่เอา
เรียบร้อยตัวแรกไปเรียบร้อย
รวยเอ้ยเหี้ยกูเฟิร์ส
เป็นเชี่ยอะไรไม่ตายวะ
เฮ้ยมึงมาขึ้นมานะระวัง
แน่นอน เราได้มังกรเราได้
มังกรได้ครับมังกรได้
ไม้
คิว
โอเค
มึงไว้ใจพี่ยังพี่กลับมาหนึ่งแล้ว
โอเค ไม่ค่อยคุณไปค่ายผมตัวหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยไว้ใจ
โอเคนี่ไงเห็นไหมบัฟสวยครับ
โอเคสวยครับลั่นบ้านครับลั่นบ้านครับลั่นบ้านครับ
ไอวีก็แค่พลาดแค่พลาดตัวเดียวเองปกติ
ถ้าตัวเดียวให้โอกาสได้ไหม
ได้ก็ได้ก็ได้
มีความสุขเลยเฮียนะโหกูแบบถึงกับเรียกกิจงายมาช่วยดาวนี้กูไปอ้อนวอนกิจอ่ะเอาจริง
จริงเหรอพี่ว่าไงพี่
ก็ถามกิจดิอ้อนวอนแบบดาวนี้แบบ
ถึงขั้นคุกเข่าอ่ะถึงขั้นคุกเข่าคิดบอก
คุกเข่าเลยเชี่ย
มันสำคัญอะไอ้กิจถึงก็ยังไม่ตื่นอ่ะลุกขึ้นมา
เดี๋ยวผมค่อยมาได้ไหม
ปกติผมไม่เล่นเวลานี้นะพี่
มึงคิดว่าใจกูอ่ะ
เชี่ยกินลุกขึ้นมาเพื่อผม
เวลานี้คือกิจแบบทำอะไรอยู่อ่ะ
กินข้าวกินข้าว
เกียร์กูนึกว่ากินจะตอบอะไรตอบอะไรเหี้ย
กูจะเล่นละเวลานี้กิจนั่งต่อ
เฮ้ยไม่ขำไม่ขำไม่ตกครับไม่ตกจริงจังจริงจัง
โอเคครับโอเคจริงครับ
จริงจังจริงจังครับ เฮ้ยเชียกินไม่เอาว่ะ
บอกแล้วดาวนี้เพื่อมึงโดยเฉพาะ
เชี่ยกิจมาว่ะขนาดตัวแพ้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโน
เฮ้ย
มันมี flicker พี่เดินหมดแล้วนะ ไปเลย
อะ
ส่งไว้ให้
ไหม
อะ
แล้วส่งไว้ให้แล้ว
จัดการ
อะอะ
เอ้า
อะไอ้มาเอ็กไอ้เหี้ยมึงโยนกูมาเนี่ย
ได้พี่ไหม
โอ้
เฮ้ยเจ็บไหมเฮ้ยจับเฮ้ยพี่ไม่ไหวพี่โอ้
ช่วยด้วย
ไหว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 ไปดิไปดิ
โหสบาย
สวยสวย
สวยครับสวยครับสวยครับ
ช่วยด้วยกูไม่ได้โยนไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
ไอ้สจวน
มึงมาเล่นกับกูบ้างดิ
ไอ้สจวน
ข้างล่างก็มีประเด็น
กูอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยเหงาชิบหายเลยเนี่ย
กูว่ารู้ต้นตอละรู้ต้นตอละคือเหมือนเอากิจมาแบบดึงความสนใจอะแล้วพี่วีแม่งแอบโยนนี่
โอ้โหไม่
ไม่มีโยนไม่มีโยนไม่มีโยน
ฮะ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 เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเอ็ก
ขนาดกินงานยังตายได้นะภาษาอะไรกับกูอะ
เชี่ยเอ็กของจริง
งานอะไร
ทุกคนเชื่อผมดิคือพี่บีเขาไม่เกรียนเราตลอดเลยเว้ยเฮียมันจะแบบลูกสามแล้วอะจะมาเกรียนทำไมอะเดี๋ยวผมพักให้ถ้ามันโผล่มา
คอนเทนต์เดิมๆที่อะไรสาระ โอ้ยไม่ต้องบังเดี๋ยวพี่บังเอง
เฮ้ยจริงเหรอ
เอาปะล่ะ
เนี่ยรู้แล้วคุณโยนเนี่ยไอ้เหี้ย carry บังทำไม
ใช่ก็บังให้เปล่า
เจ๊เจ็บจัดเลยพี่
เฮ้ยเป็ดกูไม่มีเป็ดไม่มีตี
มันเจ็บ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 
อุ้ยเชี่ยว
ตายตายตาย
เข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
สวยสวยสวยเล่นไม่ได้โจ๊กเกอร์ตัวโหด
ตาย
อมตะมีอมตะ
โจ๊กเกอร์ตัวโหด
ใช่ใช่เอาเลยเลย
ใจเย็นก่อนไอ้แม่ง
สั่งสอนแม่งดิ
ไอ้เหี้ยไอ้แม่ง
สั่งสอนแม่งดิแม่งไม่ไหวแล้วว่ะ เป็นไรหรอ ไอ้ เอ ยเชี่ย
ทุกคนได้กลิ่นไหมครับได้กลิ่นไหมครับ
มึงก็จะตายปะไอสัตว์
มี 1-2ปะพี่เพชร
ไม่มี
มึงดูเสียงการคอเกมของกิจงายอ่ะมี1-2ไว้
เออจริงกิดเสียงเปลี่ยนแล้วนะ
เริ่มลุกขึ้นมาเล่นแล้วพี่
เมื่อกี้นอนอยู่บอกแล้วนิ้วยังไม่ประสาน
หลังตรงแล้วหลังตรง
กิดล็อกออนดิกิดลุกขึ้นมา
เมื่อกี้แบบนอนอยู่ไงมันเลยเกมเริ่มตึง
พี่กลางทันปะ
เฮ้ยกลาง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 เฮ้ย ไอ้มูหลาดมันกูว่าไล่ฆ่ามันก่อนปะไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวอะไรเลยมีเลสเตอร์เอาไม่หรือเปล่า5-4นี่
ไม่ไหวนะ 10 วิ 10 วิ
จัดเลย
10 วิ 9 วิ9 วิ
จะได้ไดเดมแล้วเฮ้ยเราตีด้ากันก่อนไหม
9วิ ได้ก่อนก็ได้ไหม
เออด้ากันเถอะเป็ดเอ้ยใจเย็นดิเออฟังหัวหน้าไอ้เหี้ย
คนสองนะ สองบัฟเลยปะล่ะเพื่อความชัวร์
ได้เลยพี่เท่เลย
เอลสูกูกดไป0-2แล้วนะ
กูจะไม่โดนหมิ่นแล้วอุ้ย
เอเม
วัดจังหวะ
โอ้มึงอมพลาดได้ไงเนี่ยเหี้ย
หรือว่าจริงๆแล้วคนที่มาโยนคือ
ทำไมอ่ะมันข้าม
MRX ไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึง
ขอบคุณครับ
มันข้ามขื่อไม่ได้เหรออมอ่ะ
มันจะข้ามขือได้ไงพี่อม
เฮ้ยโยนไม่ได้นะน้องพี่ขอแบบจริงจัง MIX เฮ้ยถ้าเกมนี้นะโยนนะกูปลด MIX จากการเป็นโรมมิ่งอันดับหนึ่ง
จริงเหรอพี่
นี่เป็นไงเพื่อมึงเลยไหม
เชี่ยตัดที่ตัดน้องอ่ะ
ถ้าเกมนี้ MRX ถ้าเราแพ้พี่ปลด MIX
ผมจะตั้งใจกว่านี้ครับ
ตั้งใจกว่านี้ ขอบคุณครับขอตั้งใจด้วยครับเป็นอันสำคัญของเพื่อนพี่ครับ
โอเคจัดไปถ้าคนเราไม่ให้ความสำคัญกันอย่าเป็นเพื่อนกันครับทุกคนเชี่ยอติแม่งคูดาวโคตรไวเลยวะ
ไอ้ยังไม่ขัดเลยด้วยสัตว์โคตรเหี้ยเลย
6 วิอ่ะ
กดเร็วๆมันขัดเลยกด
6วิมึงกดได้ที6วิมึงกดได้ทีหนึ่งอ่ะถ้า cooldown มึงเต็ม
เชี่ยโคตรเจ๋งเชี่ยตัวคุณภาพขอโทษที่เคยดูถูกมาก่อน
ต้องไม่ต้อง
ต้องเลย
ส่วนใหญ่เขาให้โล่
ไอ้เชี่ยน้ำลายกูโคตรแรงไอ้เป็ดเชี่ยกูเป็นโควิดปะเนี่ย
ครับเลยเป็น
มันโควิดบวกไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่
ไอ้เหี้ยพี่เหี้ยร้านกู
เฮีย
เอาไงอะเอาไงอะ
สามทาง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 
เอาไงอะกูอะเอาไงเป็นไงไอสัตว์จริงจังป่ะน้อง
อติครับโคตรเท่โคตรเท่
จริง
ผมอันนี้ภาพพี่วีทำผมขึ้นคอนได้ผมมองพี่วีแบบ social credit บวก10
ขอบใจขอคะแนนเพิ่มขึ้นนะ
ครับพี่
คือตอนเนี้ยมึงไม่ให้กูตอบมานานแล้วถ้าเกมนี้ขึ้นคอนได้พี่ขอตอบได้ปะ
กดแบบ กด ฮะ
ถ้าเกมนี้ขึ้นคอนได้พี่ขอตอบได้ปะ
ฮะ เบาๆได้ไหม
ได้ ก็ไม่แรงไม่แรงเพราะว่ามันล้างนานแล้วใช่ไหมล่ะ
โอเคโอเคพี่
ล้างไปนานแล้วเกียร์
เฮ ลเฮล
ทำเมียกูไอ้สัส
มาถุยมาดิ5-1 5-1
มาดิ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 ทำเมียกูเหรอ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 
เจีย
ไงน้องง่ายป่ะ
ทางสองทางพี่สองทาง
ไอ้เหี้ยหัวกูรู้พิกัด
เออ
ไปสามทาง
ทาง
เดี๋ยวกูจุดให้
สามทาง
จบเลยหรือเปล่าหรือให้โอกาสก่อน
สามทางสามทาง ให้โอกาสเดี๋ยวค่อยใช้
ให้โอกาสให้โอกาสให้โอกาสมาให้โอกาสมา
ให้โอกาสให้โอกาสเอ้ยให้มันเคลียร์ให้มันเคลียร์ให้มันเคลียร์ให้
เอาเอ้ยเดี๋ยวชงให้ใจร้าว MVP
เออไอ
มันเคลียร์
เดี๋ยว object กับแล้ว
พีตะกอนน้อย
กิจไงกิ
object แยกคนแยกร่างใช่พี่
ตะกอนน้อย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 
พี่ขออะไรอย่างกิจ
ครับพี่ ครับ
คือไอ้ใจร้าวมัน MVP อ่ะพี่ขอให้กิจแบบไปตายตัวหนึ่งให้น้องได้ไหมพี่อยากให้น้องพี่
เฮ้ย
ได้
แบบขึ้นคอนอย่างสง่างาม
เดี๋ยวเอา object ก่อนนะเดี๋ยวผมวิ่งไปตายให้
ได้พี่ขอตัวหนึ่งแบบเพื่อใจร้าวแบบ MVP เลย
เป็นไงทุกคนเห็นปะเมื่อกี้จบได้เลย
ไอ้ผมไปตายก่อนเลยปะ
ไปเป็นไปเป็นไป
นะ
เออผมไปตายก่อนเลยผมคะแนนเยอะเกิน
มันของมึง
เชี่ย
assist เยอะ
เยโดการเสียสละที่แท้จริงไอ้เป็ด
แล้วมึงไปแคปลง
เพื่อให้เพื่อนได้ MVP
MVP นะเว้ย
มีแต่ละคน
เชดโดจริงพี่อะไรนะ
ความเชื่ออย่างสมภาคภูมิ
แคปลงเพจทุกคนรอกดไลค์นะครับรูตูดแลกแรงนี่
เดี๋ยวเรา มันมาแล้วมันมาแล้ว ตามันมาแล้ว
ไม่ได้จ่ายด้วยเงินน้อง
ใช่ได้ตูด
จ่ายด้วยโรตุส
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย มา
เฮ้ยมันจะเคลมผม
เชียร์พี่ตีคนแรงพี่
ไอพอพี่เดี๋ยวเขาไม่มีคนกันบ้านกลับมาดักดีกว่า
มาดิ ว่าเลยเล่นน้ำไหลเลยโอ้ยเชี่ยกินเอ็มชัวร์เลยสัตว์
ได้ปะผมว่า ผมว่ากิจต้องไปตายอีกตัวนึงว่ะ
เราเรียกเราเดี๋ยวกูจัดการ
เอาผมไปเลยเอาไปเลยพี่ตีดักเลยอ่ะไปเลย
ไม่ทันแล้วกิจไปตายอีกตัวนึงกิจไป
ก่อนกินไง เราจะสดุดีกินไง
พวกเราสรรเสริญยืนสรรเสริญกิจง่าย
ฆ่ากูฆ่ากูฆ่ากูสิเพื่อน
โอเซโก
ฆ่ากูเลยฆ่ากูเร็ว
อิโซ ราเก
เกตพี่จะไม่ลืมเก
ฆ่ากูเร็ว เร็วฆ่ากูเร็วฆ่ากูเร็ว
ต ไอ้เหี้ย
เจ็ดเคแม่งโคตรมีศักดิ์ศรีอ่ะ
ไม่ประเด็นคือไอ้ทีมนู้นมึงไอ้กิจไม่ทำอะไรมึงเลยมึงก็ฆ่ามันไม่ได้ทีนะเหี้ย
ไม่ใช่มึงคิดดูไอ้ไม้ถ้าเป็นเราอ่ะเราตายตั้งแต่ไอ้เหี้ยตรงก่อนมาฟ้าแล้วนะ
ไอ้กิจแม่งเดินหลบ
ไอ้เหี้ยกีดแม่งเข้าบ่อได้ด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงยิ่งดูโง่เลยเนี่ย
5 นาทีพอดี
ถ้าแพ้ละฮะจะโอ้ยแพ้ก็เชี่ยอะไรอย่างนี้ขอร้องแพ้ก็โง่เอามวยนะ
โอ้แพ้ก็ไอ้เหี้ยลบเพจเลยไอ้เหี้ยกินงานลบก่อนเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวิ่งกูตายคนแรกไอ้เหี้ย
ทำไมผมไม่ เอาดิ
เฮ้ยตี
5-4แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูมา ดาวมา
ผมทัน
ดาวมาไอ้เหี้ยมากูมาครับ
ชงชง
แล้วกูชาร์จยิงตูม
เป่าไปเพื่อนเป่าไป
ชงชงชง ชงชงชง
ไปพี่นะ
ไอ้เอ้ยมาไอ้ส่งไป
ชงไม่ กล้า
เอาอีก
ไม่กล้าไม่กล้า
รอ
ชงชง
ไอ้เมกาเมกาเมกา
ไม่กล้า
เมกา
ไม่กล้า
เมกา
ไม่
ไอ้ กูเมกาขึ้นคอนไอ้ มาเด้
เอามา
ไอ้พวกคอมมานเดอร์เมนเชิมกูไม่อยู่กับมึงแล้ว
เอโรนี่ยิบ
ไปยศคอนไปคอน
เอามา
ไปคอนไอ้เหี้ย
Surprise, motherfucker.
ไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
สิ่งเดียวที่ยังเคลื่อนไหวตอนนี้ได้คือน้ำตา
แต่นี่มีกิจงายกิจงายไม่เคยทำผมพูดแค่นี้เป็นน้องรักกิจงายมาเชื่อมั่นหนึ่งทุกคนกิจงายน้องผมไอ้พวกคอมมานเดอร์เมนเชิมกูไม่อยู่กับมึงแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยป้อมเขาแตกด้วยมึงเห็นมั้ยเฮ้ยป้อมเขาแตก
ทำไมดีพีอะพี่
ป้อมเขาแตก
เอ้าป้อมแตกเขาแตกแล้วดีพีได้ไงอะ
ก็ป้อมเขาแตกเอาได้ไงอะเจม เมื่อกี้มึงเห็นป่าวว่าป้อมเขาแตกไม่ใช่ป้อมเราไอ้เชี่ยไหม
เกมบั๊กปะวะ
เหี้ยโปฝั่งตรงข้ามโปสัตว์ report
ไอ้เชี่ยโปปะเนี่ยไอ้เชี่ยพี่ไม่โทษทีว่าพี่มีบัตรป้องกันดาวพอดีเลยอุ้ยอย่าลืมกดบัตรป้องกันดาวไว้นะน้องๆไอ้เชี่ย
ดาวผมเหลือๆเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
โปปะวะ
ไอ้เหี้ยคลิปกู
ไปหยดคอนไปคอนไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ดาวมาดาวมาดาวมา
ดาวมา
ดาวว่ะ
เฮ้ยกดทำเหี้ยอะไร
อะไร เหนื่อยจังเลยเกมนี้โคตรเหนื่อยเลยอ่ะไอ้เหี้ยแยกย้ายเลยสัตว์หัวร้อนว่ะเหี้ย
เออหัวร้อนแล้วพี่เลิกแล้วไม่เล่นแล้วไม่
ไป
ไปไปแยกแยกแยก
เล่นแล้วบายบายบาย
ไอ้เหี้ย mega kill กูไอ้เหี้ยออกดิสหมดเลยไอ้เหี้ยกู MVP ไปเพื่ออะไรทุกคนไอ้เหี้ยกู MVP ไปเพื่ออะไรไอ้เหี้ยตอนแรกผมก็คิดว่าขูบจะโดนเกรียนทุกคนแล้วดูแม่งชงกู mega kill ไอ้เหี้ยกิจวิ่งไปตายให้กูไอ้เหี้ยทำงี้ได้ไงอะนึกว่าพี่เปิดคลิปเดิมไอ้เหี้ยจากคลิปกูกลายเป็นคลิปเขาไอ้เหี้ยโอ้ทุกคนผมคาสิ mega kill ชีวิตผมชีวิตหนึ่งเนี่ยมันจะได้ mega kill กี่รอบไอ้เหี้ยมือกูสั่นอะมือกูสั่นอะกูว่าไอ้ตัวตั้งตัวตีไอ้เหี้ยพี่วีเดี๋ยวกูลบเพื่อนพี่วีก่อนวีลาพลคนอย่างนี้คบไม่ได้ เสียใจที่เคยไว้ใจครั้งหนึ่ง นี่ดีนะกูมีบัตรป้องกันดาวไอ้แต่
ไม่
ว่าไงวีมีอะไรวี
โทรถามกูโทรถาม GM แล้วไอ้เหี้ยเขาบอกเกมบั๊กเดี๋ยวเขาคืนดาวให้
คืนยังไงคืนยังไงวีฮัลโหล
เขาจะเสกดาวให้พี่เอง
อะไรวีไม่รู้จักมึงไม่รู้จักมึง
กูเองเดี๋ยวกูให้ GM
อะไรมึงใครน้องมึงวี
กูให้ GM เสกดาวให้น้อง
กูลบเพื่อนมึงไปแล้ววีไม่ต้องมาคุยกับกู
ถ้า GM เสกดาวให้มึง add กูกลับไหม
โอเคได้
เดี๋ยวกูให้เขาเสกให้3 ดาวโอเคป่ะ
สามเลยเหรอ
3เลยแถมให้
จริงเปล่า
จริง
ถ้าไม่จริงเรียกไอวีนะ
อ่ะเพราะว่ามันเป็นระบบที่เกมเขาไงเอาเราเสียขวัญดิใช่ปะล่ะ
โอเค
3 ดาวเดี๋ยวพี่ให้3 ดาว
โอเครอนะแต่ตอนนี้เรียกไอวีไปก่อนเพราะยังไม่ได้ดาวเรียกไอวีไปก่อน
จะไปหลอกกันไอ้สัตว์ ได้ โอเคเฮ้ยมันระบบเกมเกี่ยวเหี้ยอะไรกูอะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ